สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำแตงตีนไก่นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไร ก็จะมีแตงนะคะ มีแตง วันนี้เราจะใส่ขนมจีนไปด้วยนะคะ มะนาว กระเทียมหนึ่งกลีบ พริก ที่ขาดไม่ได้ก็คือแหวตีนไก่ต้มนะคะ เปื่อยแล้วนะคะเนี่ย ตีนไก่ไปก่อน น้ำปลาร้า น้ำปลา มาดูเลยเนาะว่าเราจะต้องทำยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาพริก ใส่ไปในครกก่อนนะคะ แล้วก็ตำตำตำนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเนาะ ตำเสร็จแล้วเนาะ ประมาณนี้นะ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ ลืมซื้อ ใส่มะนาวลงไป ตามใจชอบนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ น้ำตาลทรายนี่แหละ แล้วก็ผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ น้ำปลา นิดนึง ปลาร้า ปลาร้า 3 ช้อน ก็นี่นะคะ สับแตงลงไปเลยนะคะ สับแตงลงไป โอ้ย ทำชิ้นใหญ่ๆก็ได้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวเคี้ยวง่ายอยู่หรอกเนาะ เอาอีกสักลูก ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ ลูกน้อยๆ พอแล้ว เราจะตำนะคะ ใส่ขนมจีนลงไป เดี๋ยวชิมก่อน ยังไม่ชิมหรอก จะเผ็ด แซ่บแล้ว ใส่ขนมจีน ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาตีนไก่ใส่ทีหลังเนาะ อีกสักนิด สักนิด สักนิด ชิม ติดมือ มือนี่แหละเนาะ ชิมนะคะ เผ็ด ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะใส่ไอ้นี่เนาะ ชีฝรั่งเหี่ยวๆ นี่แหละ ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ใส่ถาด ชิมกันนะคะ ตีนไก่ นะคะ ตีนล้วนๆ นะคะ ตีน ไปชิมกันนะคะ นี่นะคะ ตำตีนไก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชิมก่อนนะคะ